ได้เวลาสแต็กข้าวแล้วเนาะ ได้เวลาสแต็กข้าวแล้ว อืม ปีกปลากระป๋อง เฮ้ยผักดอง อืม สุดยอดอีกแล้ววันนี้ หอมดอง ปีกปลาป๋องแซ่บ สุดยอด จะมีคำพูดไหนดีเท่าคำนี้แล้วสุดยอด กะหล่ำเต้าหอม แม่ทำเองก็ซื้อตลาด วันนี้สิบบาท ปลาป๋องยี่สิบ รวมแล้ว สามสิบบาท อร่อยขึ้น ผักดองนี่เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห ของหมัก กินไม่เคยเบื่อ หรือปลาป๋องก็ เอาปลาป๋องไปพัดน้ำมัน พัดน้ำมันก็น่าจะมะเร็งใส่พริกผง แค่นั้นเองโอ้ สุดยอดเลยฮะ กินหมูกินไก่แล้วก็เบื่อ เมื่อเช้านี้ก็ปีกผักโบ๊ะทานก็อย่างอร่อย กินได้ทุกวันที่พัก ว่าเป็นได้เองเขา เบื่อ สุดยอด โอ้โห คำนี้เพื่อพี่น้อง อืม